สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะไอศครีมครับ
มีของใครบ้างคะ
นั่งลง
อันนี้ของกัปตัน
นั่งลงนั่งลง
บ้า
ของอันนี้ของภูกัน
ของผู้การ
อันนี้ของตังไม่มีเม็ดสีใช่ไหมแม่ฟ้าบอก
มาของตังตัวนี้
ก็นั่นแหละ
ตัวของตัวนี้
อ่ะนั่งลงค่ะอ่ะ แกะได้ไหม
ไปได้อุ้ย
แจกอาวุธก่อน
ดี
เอาวัวพี่
แกไม่
ของโองแจกอาวุธค่ะ
ได้แน่
แกะได้ไหม
แกไม่ได้ แกหน่อย
ก็ดึงสิ
ไปหาพี่ไป
ไปห้องน้องค่ะ
เอาวัวไป
ตั้งแกได้ยั่วมั้ยยังไง
เนี่ยใช่ว่าแกะบ่ได้
เอาวัวมาพี่
ไปเอาของหมึกมา
เลือก
เนี่ยมันเสียบ่ได้ของมัน
ไปเอาเดียวของน้อง
นี่ว่า
ไปไม่แบนแบนแบน
นี่ไง ว้าย
สดเนี่ยถึงข้างป้าบโหลด โอ้
Okay.
มันสิเหีย เบิ่งมันสิเหีย
ไว้ทั้งสี่ทั้งสี่ทั้งสี่จับทั้งสี่
ของแม่กับลูกเขายังแกะไม่ได้นะคะ
แกะไม่ได้เลยไม่ได้กินหรอก
เอาแกะดึงขึ้นทีนี้มันได้แล้ว ดึงคืนดึงคืนเลย ดึงฝามันคืน
ดึงดึง มึง
ดึงฝาคืน
นี่หว่า
เออ โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมัน
เขาจะ
จะเป็นตัวตึง
โอ้ต้องมากินตัวนี้
เอาชุดชุดชุด
น้องมีเอาวีฟไง
อย่าเรียกอย่า
เอาว่าเม็ดสี
ก็มาวีบคือกัน
เอายกขึ้นแบน
เอาไว้ตลอดเลย
แบนทาง
แหน่ให้บ่ย่อให้ตับของมานี่
เอาน้องมากินเม็ดสีบ่
น้องบอวีก็ไม่สี
ตังเอาอยู่บ่
บ่มาเรา
นี่เอาแม่เอาออกให้มาเดี๋ยวแม่สั่งจัดการเอง
อันนี้เฮ็ดเม็ดสีให้นี่
เอามาแม่จัดการออกให้มา เดี๋ยวแม่ทำลายมันเองเนาะ
คือว่าเม็ดสีเม็ดบ่สีนี่
เพราะอะไรเปลี่ยนเพราะอะไร
อืม
นี่ ไปให้แม่จ้าป้อนไปนี่โอ้ย ให้จ้าป้อนเด้อ คุณไปจ้าป้อนไปซื้อไปเวิดนี่
กินน้ำไม่แหวนน้
ซื้อไปเวิดนี่นี่ โอ้เอาผู้ดัง
หมดแล้ว
เอาไปจ้าป้อน
แม่จัดการให้แล้วแป๊บเดียว อร่อยไหม
ำกินน้ำมันก่อน
โอ้กดอะไรมันเปื่อน
โอ้ยอาบน้ำใหม่ได้หวันทู
ไว้ไปแหวนทายไว้ปากเลย ปัดปากมา
อ่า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 
แล้วลูกเจ็บแจบกล้างแดง แล้วจะพาไปเด่นน้ำ
นั่งดีๆเออนั่งตรงนั้นแหละ
เด่นน้ำหน้าปูจอย
ตะลุนหน้าตุ่มตุ่ม
โอ้ยน้ำบางหลายเต็มคลองเต็มหนองเลย
พี่นับตังฝากช่องหน่อยค่ะ
เธอลำใจก็แค่เปิดแต่ว่าใคร
ไว้เขากล้องให้
ให้พวกเราสามพี่น้องจำเดินด้วยนะคะ
บ๊ายบายด้วยค่ะ
บอกให้รู้บอกเบิ้ง
ลุงบ๊ายบายด้วยค่ะบายค่ะ
เก็บมาแล้ว
<laughs>